โอ้ ทิ้งทิ้งของ
ฝั่งนี้จมครับ นี่มาปักเบ็ด ปลาช่อนนะครับ แล้วก็เอา ปลาไหลมาใส่ตัวเหมือนเดิมครับ ลงดึงลงติดๆเนาะ เหลืองๆครับเจ้าเนี่ย เนี่ยนั่นแหละ
อืมอืม
อืม อืม ตายแล้วปะ
ถ้าจะตาย
เส้นเดือนกับบ่มีแล้ว ไม่ไปใส่ยัง
ก็จะเอามา เดินลงไปแถว
เออกลืน
อืม
ตายละ ใส่เบ็ดไปกับประมาณสิบกว่าคันนี้นะครับมาเยอะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนเขียดกลางคืนนี่แหละ แต่มาเจอตัวนี้ติดก่อนหัวค่ำเลย โดนหัวค่ำ ทุนจมๆนะครับ นี่เรียกว่าจะบะทายละติดเหยื่อเฉยก็เลยต้องทายสักหน่อยฮะ ไอ้บอที่ได้ สามตัวใหญ่ๆน่ะ
มันเอาออกยาก เย็น
บอปลาช่อนใหญ่นะฮะ
อ๋อ
มันเลื้อยไปเลื้อยมามันก็พันไปเรื่อยๆไง ได้เขียดรูดเลยเนี่ยย่ำเข้าย่ำเข้าเนี่ยจมไปละเวทอะ แหวกกันเลยทีเดียว มีตัวเป็นโดนครับบอนี้ ไอ้บออื่นไปลองใส่พอก็โอ้โห ใส่ยากครับใส่ยากใส่เย็น บอนี้มันแคบนะครับบอไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะนะ ส่องไฟก็เห็นอีกฝั่งแล้วนะ
ตายขา ทิ้งทิ้งไป
พักก่อน โอ้พอดีอยู่นะตัวนี้
นั่นนั่นดอก
พอดีอยู่ กระสอบผมได้ไหมอันนี้แปลงแปลงเบ็ดก็เอาตามฮะ
อืม
อันนี้เหมือนเดิม ยังมาดึง ยังไม่จม อันนี้หลังสุดท้ายกันเนี่ยเราใส่กี่หลังอ่ะ
ผมมีนี่มาสี่
หนึ่งสองสองนี่
อืมสามสี่
สามสี่ไหนวะไหน
สุดท้ายเลยกันนั่นนั่น นี่ก็นั่น
เอาก็ก็สามอันตอนนี้อันอ่ะเออสี่
นี่เนาะ
เออแม่นอ่ะมาอันแล้วเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอ ปลาติดค่อยถ่ายที นี่ก็เหมือนมีปลาดึงๆครับ มา ลึกหน่อยนะ ไส้เดือนไม่ได้มาตัวเองเออ ตรงนี้เออในตุ๊บหอยเชอรี่ใส่ก็ได้ น่าจะได้พอพอไปกันได้อยู่ ดึงสวนมือ
หมดสวนนะ
นี่เหรอ
ก็จะวันนะกะ
มันรุดแล้วมั้ง
อืม
ไม่ดื้ออะไรเลย
ไม่ดี
ไส้เดือนกับเรือ ไม่ติด มันจมจมฮะ ไป
มีอยู่กะ
หื
ถ้าจะมีอยู่
ไปหาต่อ ไปดูตอนนี้ก็ใส่ข้างๆกันได้แหละ ใส่ไปตามเว็บเนี่ยนะฮะจะจำง่าย เขาแล้วได้ตัวใหญ่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เลย เราก็ไปได้อีกฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีกสองตัว อะไรฮะ เดี๋ยวมาดูฮะ ว่าคืนนี้จะเป็นยังไง จะได้เพิ่มหรือเปล่า ใส่กับพี่เดิมวะ
ยัดเกิน อ้วกเกิน
มาเจอละ คันนี้เบ็ดปลาไหล มันดึงจมๆไปฮะ มุดอยู่ในน้ำเลย มีลุ้นนะ ไม่รู้จะเป็นปลาหรือเป็นปลาไหลฮะตอนนี้ มีวะ ส่วนวะ
อืม มาสวนนะ
เอ้ย อยู่อีกแกดึงไปแบบได้แก
อืม
ก็มันตายไปแล้ว แต่พื้น โลกอ่ะ
อืม มีป่าในห้อง
หืม
เอียนกะ
เย็นไง
อืม
เย็นหรือปลาดุก
เอียนนะ
เอาชัวร์ๆหน่อย
อืม
ถึงว่ะ ยังมาเกาะเกาะอันหักไม้ขึ้นมาก่อนนะ โถขึ้นมาเลย ลึกขนาด ลึกขึ้นล่ะ ขึ้นว่ะ
อืมป่าด้วยแม่นไอ้พ่อ พ่อย่ำมัน ใจกะ
อ้าว อย่างไรชัวร์กันเนี่ยมีแปะเนี่ยนวดรูปหัวมันเรียบร้อยละ
อืม
ฮะ
ป่า โอ้มันมันยังหวาน
มันก็วันแก
โอ้ โลโตมันนะหวานนะ
สาย อ้าวแสดงว่าตายแต่กันถ้าตัววันอ่ะ
อืมบ่ตาย
เอาให้ปดึงอ่ะ ไม่ดึงคนเดียว โอ้ถ้ามาตัวมันหวานนี่เฮงเนอะดึงยากเนาะ นั่นมาตายนี่ขึ้นยากสุดๆเลยเย็น นี่ดิ เดี๋ยวตกน้ำก่อนนะครับว่านะ เออ โอ้กินตื้นกินตื้นสวิงสวิง เฮ้ย โอ้ย โอ้ มันเริ่มเทิมเห็นแล้วครับ นี่ ใส่ครึ่งโลอะ เท่าวันนั้นเลยเนี่ย อือหือ
ให้บอกให้พ่อใส่
ก็ต้องมันแต่ฟังมันบลกมันก็หกอยู่ไป อีกกี่หลังสองหลัง โอเคครับเดี๋ยวไปดูเวทก่อนสองหลัง ขันนี้ครับ เดินกลับมาจมครับตอนตอนไปเมื่อกี้ยังมาจมครับยังลอยอยู่เลย อืมดู มิด เอา
มันจมมาได้ก็หอม นะจะมี
เออ อือหือลากจมไปฟรีๆโอ้
นี่ นี่มันยังผสม
มาจมแล้วมันต้องมีอย่างดึงเข้าไปไง
ไม่เขียด
เดี๋ยวเขียดแต่ใส่โอ้นึกว่าจะเจอไซส์ใหญ่อะ โอเคครับเดี๋ยวขอใส่เขียดกัน นะครับผลสรุปคืนนี้ครับปลาช่อนไม่ได้นะครับ จะได้ปลาไหลมาสองตัว อันนี้ไซส์ครึ่งโลครับตัวนี้นะเท่ากับตัวที่ได้วันนั้นเลย พอๆกันเลยเผื่ออาจจะใหญ่กว่าสักหน่อยนึงแหละ นี่ก็เท่ากับตัวน้อย นี่ครับที่เขาเรียกว่ามีหูนี่ มันหัวนี่ โอ้ยเสียดายหลังล่าสุดนี่ ดึงจนจมมิดเลย แต่ก็ บ่ไปบัดติดนะ มันก็ไม่ได้ติด นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันอีกทีฮะ ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะได้เพิ่มอยู่ครับเพราะมีแววมันดึงอยู่ครับเดี๋ยวต้องมากินอีกรอบแน่นอนตัวนั้น เก็บซะกัน เนี่ยนี่ก็ตั้งใจมาใส่ปลาไหลนะครับปลาช่อนนั่นคือผลพลอยได้ครับ เอาเบ็ดมาตามแค่สิบกว่าคันเอง แต่ถ้าได้ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะครับบาบอนี้ เหมือนที่ได้ไปทุกทีครับไซส์โลไซส์โลทั้งนั้น กลับครับกลับที่พักก่อนหนาว คืนนี้หนาวมาก มาย่ามเบ็ดละกลางคืน กลางคืนก็ได้ปลาไหลไปสองตัวแหละตอนเช้านี้ จะเป็นยังไงครับ ไม่รู้ว่าเหยื่อจะอยู่ นึกถึงปลากินหรือเปล่า เนี่ยพอดีเขาสูบน้ำเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยสูบน้ำนี่แหละน้ำก็ลงเรื่อยๆน้ำลงไปเรื่อยๆเลย สูบน้ำเสนาแล้วครับลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าลงตามกว่านี้ปลาก็น่าจะ กินดีกว่านี้แหละ เพราะว่า มันไปย่ามปะ ฮะ ไม่เจอปลาติดเครือทายครับ น่าจะมีลุ้นอยู่ครับ ลุ้นปลาไหลแหละ ปลาช่อนนี่น่าจะบ่ได้ลุ้นแล้วแหละ เนี่ยดู น้ำลงไป เขียดนี่ห้อยเลยเอ้ย ปลาสงสัยท่านทันได้กินละ เขียดห้อยไปก่อน โอเคครับไปขอเก็บเบ็ดก่อน ดูจมจม จมไปในน้ำมีลุ้นละ
แน่นแก๊บ แน่นแก๊บ
อืม แสดงว่ามีลุ้นเดียว
มันไปทางไหนสายมันนะ
ก็ยังมากำสายตัวไปอ่ะ สายยาวงมหานานหน่อย ถึงตัวละ
อืม
ลึก ไว้สายยาวนะพอเสียมา <laughs> จมลึก อือหืออือหือ นั่นเนี่ยสายกะ
เครือเนี่ยกะ
สุดแขน
ขานี่กะ
อ้าว
ไปทางไหนสาย
พวกกำสายมันลงหูดลงไป
วนมาตึกไหมเนี่ย
ตึกว่าดึงไม้ขึ้นมาให้มันขาดลงไป ดึงไม้ขึ้นมาให้มันปูดก่อนนะ
อืม จ้าตัวใหญ่
ตัวน้อย โอ้ยมันเฮงมันเยอะแล้วปลาไหล ตายปะ
มันก็เหลือ
ใบใหญ่ตรงไหนวะ อือหือ เกือบครึ่งโลแล้วตัวนี้ อืมนะฮะได้อีกแล้วใส่กระสอบ บ่อนี้มันใหญ่จริงๆหน้าตุ้มมาใส่จะได้มันตาย ตุ้มกับราคาเพลงครับแต่เบ็ดนี่ถูก ต้นทุนมาสูงดิอ่ะหนึ่งแต้มครับ อ่ะคันเวทนี่เหรอเอาวะ เหรอ คันเวทนี่ไปตัวอ่ะ ปักกระบุกอ่ะ กลับไป ตึงอ่ะ คาเลได้ตัวใหญ่ตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอย่ามเบ็ดไปก่อน เดี๋ยวจมๆไปท้ายให้ดูครับ ตึงครับแต่ไม่รู้จะมีเหรอ ตึง เหมือนตึงมาเต็มร้อยอ่ะ ตึงแล้วก็มีหย่อนหย่อนหน่อยดึงมาง่ายๆ แต่ก็ลุ้นดูฮะ นี่เหรอ มีตัว
มันเป็นสายอย่างเนี้ย
ก็ใส่เบ็ดตัวเก่าแล้วไง
ไว้องค์งาไว้ทางลมอ่ะ
เนี่ยมันชอบอยู่ หนาๆ ดึงโคลาซีนกันมาเลย แต่ละ หลังก็ใช้เวลานานนิดนึงครับ แย่ไปนั่นแหละ เนี่ย เนี่ยดูข้างบนเนี่ย หนาๆอย่างนี้แหละ มันก็มีกิ่ง พันไปพันมา แบบถักแบบสารเลยแหละ หนาตึบอะ
ไม่ไหนก็เพชร
เนาะขึ้นมาเนาะเวทอะ ขยึกขยึกมันตัวนี่
เกาะ นั่นแบบนั้นเนี่ย
อืม ไม่อยู่ครับ ลงไปดึงเกาะเฉยๆ ไป ย่างกันต่อ นะมาบัดเจอตัวเสเดือดก็มีเหมือนเดิมนะ ถ้าใส่บัดบัดตรงจุดมัน โอเคครับเดี๋ยวไปตรงนู้นอีกหลายคันอยู่หลายหลัง เดี๋ยวลุ้นกัน จมนะครับ จะรู้จะอยู่ตัวหรือเปล่า ใส่โค้งไปโค้งมาก็
อืม
มีลุ้นนั่นแหละ ถ้าใส่ลงไปตรงๆนี่แสดงว่ามาเท่าไหร่ ถ้าเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานี่มีลุ้นอยู่
มันเป็นหูนี่ห้อง
หืม
เป็นหูนี่นี่
หูยัง หูอย่างเดียวผมเจ็บเป็นขี้โค
เป็นทืบ ไม่ใช่จะผมมี
มันมี
อืม
เอ้า น่าตัวใบใหญ่หรือเปล่าบัดติดเบ็ด อืม ว่างเปล่า ไปลุ้นกันต่อ <coughs> อ่ะนี่ตัวเดียว ไม่บอกทำไมนะ เก็บไปครับ มีตัวนั้นอันหนึ่ง นี่ ต้องมีตรงนี้ เหมือนเดิม มี มันก็ไม่จม ลอยเหมือนเดิม ขอเก็บแล้วครับ
เกียร์สายแกน
จมนี่แล้วครับที่เดิมนะครับนี่ เมื่อคืนก็จมอย่างเงี้ยแหละ <coughs> ไปซ้ำปุ้นนะแล้วก็โดน เบ็ดโดนสาย
เออ เออ มีห้อง
เอ้า ก็ทำไมมากิ้งก็ตัวเนี้ย
ก่อนเนาะ
สองรอบเลยครับ เมื่อคืนก็รอบหนึ่งเช้ามาก็รอบหนึ่งจมมิดเลย แต่ไม่โดนครับ ดึงมันง่ายๆเลย มันก็บยายตีเนาะหลังข้างๆกับไม้กินนะ เนี่ยอยู่เหมือนเก่า เก่งจังตัวนี้ เนี่ยหลังข้างๆนี่ก็ไส้เดือนมีเหมือนเดิมนะฮะ เบ็ดนี่ห้อยหมดเลย น้ำรถ สูบทั้งคืนอ่ะ ขอเก็บก่อน หลังนี้เนี่ยมิดเลยแทบจะไม่เห็นเลย ใช่ก็เนี่ยนะมันจะเป็นฟอร์มนะอ้าวหมอเมียน โคตรเหมือนเลยตัวนี้ เอ้าไม่ได้ใส่กันซื้อเนี่ย เอา
ตรงนี้เลยมันห่างนะ
มีงงเลยครับตัวนี้ นี่พ่อเป็นคนใส่ห่างๆหน่อย อ๋อเหมือนฟอร์มจมแต่ไม่ใช่ครับ เนี่ยเห็นป่ะตัวก็ใส่ไว้ไหนอะ เราประจำอะ อืม ทีนี้ก็งงเลยกับที่นี่ ห่างแต่ห่างว่า แค่นี้ก็โดน
พุ่น
อ่ะนี่ก็จมปะ
หางท่านหมอว่ามันอันนี้ไปหางไปพุ่น ผมมา
ผมมันแห้งเกินมันแห้งจนตรงนั้นซื้อท่านบะหมี่กันตรงนั้นแหละก็จะมี
หาง กลางเบ็ด
นี่ก็จมอันนี้จมของจริง
อยู่กลางประมาณกลางเวทต่อเวทที่มันจะเวทสองสามดังอะไรอยู่
จมของจริงเลย นะวะมันมันใส่ห่างแล้วมันจมมันหูเรื่องเอ้า
ถ้าจะมีขวา
ดึงขึ้นมาง่ายๆเลย อืมเงี้ยว จมจมจะเดียดดึงไปจมแต่ไม่อยู่ ก็คือได้ตรงไหน ตัวตัวใหญ่เนี่ย
หางนี่ นี่บทนี้มากมันมีหาง กลางเบ็ด
อ่ะวะ อืม โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนเก็บยากนิดนึง อืมแต่ฟังชันนะครับ หลังนี้ครับจมแล้วจมมิดเลย นี่นั่นนะเออนั่นนะเหลืองๆนะ แม่ก็ไร เจ๊ผักกระเฉดว่ะ แต่กี้นี่โดนผักกระเฉดหลอกอะ อย่างเนียนเลย โคตรเหมือนอะ ตึงว่ะ
ไอ้มันมีป่า
เอ้า ไอ้ยังยังวัน วันนี้ยังมีแต่ดึงดึงแล้วแบบบโดน ปกตินี่ดึงนี่โดนปลาตลอดนะ วันแรกที่มาใส่นะ เบ็ดยี่สิบกว่าคันนะดึงก็เป็นโดนดึงก็เป็นโดนนะ แต่วันนี้ โอ้โหดึงฟรีๆหลายหลังแล้วนะ อยู่เนี่ย
มาอยู่
เออ โอ้
เอออยู่
ฮะ
อยู่
อ้าว
นี่
<laughs> ไม่ยังไงกันแน่ ปกติดึงนี่บอกค่อยพลาดครับนี่อยู่อะ
มันตายหมดเลยหูเดียว
มันก็ตายก็ทั้งคืน เห็นนิ่งๆนึกว่าไม่อยู่ครับ นั่นดูโอ้ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก หมดหลังแล้วครับไปสรุปผลกันที่ทำงานครับ นกริวครับ ก็มาปักเบ็ดนะครับนี่ได้ยินใส่ วางไหนค่อยมาต่อ นี่เป็นตัวที่สองนะที่เจอตอนมาปักเบ็ดนี่ ไปฮะ ลูกคอกครับ ยังใหญ่เลยครับคอก ตรงนี้นี่แปลช่อนมันตัวไซโลไซโลครับที่ผมได้อะ แต่วันนี้น้ำมันลงครับมันเลยไม่ค่อยกินเบ็ดสักเท่าไหร่ มีแต่ปลาไหลได้กินเบ็ดอะ ออกมาตัวใหญ่เลย วางน้ำนู่น อันนี้ก็ มันน่าจะนานแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามันวนรอบไปถึงที่โกดังนู่นก็โดน เขาตี เหยื่อปลอม ไปเรียบร้อยเลยเนาะครับคอกนี้นะ เพราะว่าคนที่เฝ้าโกดังนะครับก็ตีเหยื่อปลอมประจำครับตรงนี้เห็นเขาตีประจำเลย อันนี้จะเพิ่งเกิดได้แหละ น่าจะได้แบบกี่วันนะเนี่ย สองสามวันนี่มั้ง เล็กๆเลย นี่ก็ได้อยู่ข้างใต้แหละ ไซโลแน่นอนครับผมต้องกลัวครับนี่บ่อนี้ ที่ได้ไป ก่อนๆแล้วก็ไซโลข้างนั้น แต่น้ำมันลงลงเร็วเกินป่าเลยน่าจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ โอเคครับ ครับครับ สรุปผลโกดัง ของวันนี้ ตัวสองตัวยาวๆคือได้ตอนเช้านี่ครับ นี่ได้เมื่อคืนสองตัวนี่งอนี่พอไปใส่ตู้เย็นก็เลยแข็งๆหน่อย เป็นโลละโลโลกว่าๆนะครับสี่ตัวนี่นะแค่ตัวนี้ก็น่าจะมีครึ่งโลนั่นแหละ อร่อยครับอร่อยของอร่อยอยู่เบื่อปลาช่อนละ ส่วนเบ็ดปลาช่อนก็บ่ได้สักตัวนะครับ น้ำมันลงเรื่อยๆ น้ำลงเรื่อยๆเลยครับ เพียดนี่ห้อยตายหมดเลย เราสูบน้ำใส่แน่นะครับ เลยแต่ปลาไหลนี่แหละ ดึงจมไปกับหลายคันเนี่ยหลายหลังอยู่ แต่ดึงขึ้นมานี่ไม่ได้ตัวครับหายดึงไปเปล่าๆเลยน่าจะตัวบ่ค่อยใหญ่อะ ปลาไหลมันแรงอยู่แล้วครับตัวเล็กๆก็ดึงแรง ในการบ้านไปค่อยชั่งให้ดูอีกทีครับเนี่ย ว่ามันจะมีกี่กิโล แน่แน่นอน ชั่งนี่มันเดี๋ยวได้มาตรฐานครับมันพังไปแล้วนะ นี่ก็ยังเลยนะ วันนี้จะกลับบ้านพอดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่องคนมันหุมครับครับ